สวัสดีค่ะพี่ไก
สวัส่ดีครับ
ค่ะพี่ไก่นะคะเจ้าของรถคันสวยคันนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตส่องดูรถนิดนึง
ครับ ครับ
คือเยอะมาก
อือหือ
หลายคนอาจจะแบบสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้พี่ไก่เพิ่งเอารถมาเคลือบแก้วแน่ๆจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อือหือนี่คือมาเคลือบแล้วมีความรู้สึกว่า มันสวยถูกใจมากคือมัน เงากว่าที่คิดจากสีเดิมจากที่มาจากบริษัทโรงงานโชว์รูมแล้วอะนะคือมัน สีมันแน่นเอามือลูบเนี่ยสัมผัสได้เลยว่ามันแน่นสีมันหนาขึ้นมีความรู้สึกว่าสีมันไม่มีรอยที่เราจะ เห็นได้ว่ามันเป็นความเงาของพื้นเดิม
ลื่นขึ้นด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ลื่น
คือจากที่คุยกับพี่ไก่ครั้งแรกขออนุญาตเรียกชื่อเล่นเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
พี่ไก่เป็นคนแบบดูแลรถแล้วก็ค่อนข้างรักรถมากคือรู้เลยปกติแล้วต้องถามก่อนว่า
ใช่
พี่ไก่ดูแลรถโดยทั่วไปเนี่ยเป็นคนดูแลรถประมาณไหนคะดูแลยังไง
ก็คือก็ความสะอาดทั่วๆไปแต่เราดูว่าถ้ามัน สกปรกมากสกปรกน้อยถ้าสกปรกมากมีโคลนมีอะไรเราก็จะเอามือเนี่ยล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนก่อนที่จะไปลงแชมพูอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันสกปรกธรรมดาเราก็อาจจะเอา ล้างออกไปก่อนธรรมดาเราถึงจะลงแชมพูโดยที่ว่าเราใช้มือเราเนี่ยมันจะไม่ติดฝุ่นติดอะไรไปทำลายสีรถแต่การเคลือบแก้วแล้วเนี่ยมันตัดปัญหาตรงนั้นไปได้50%เลยมาก
แสดงว่าปกติแล้วพี่ไก่กังวลมากๆคือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรอยถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
อืม
รอยแล้วก็ความใสของสี
ความแตกต่างนี่คือถ้าให้เทียบเป็น100%นะคะผิวสีรถที่แบบใหม่เอี่ยมมาเลยจากโชว์รูมอะค่ะที่เรารับรถวันแรกคือรับรองว่าปิ๊งแน่ๆ
อ่าฮะ อือฮึ
กับรถที่เคลือบแก้ววันแรก
อือฮึ
ถอยออกจากทางศูนย์บริการไปอะค่ะพี่ให้เปอร์เซ็นต์ความเงาใสหรือความลื่นความสวยเนี่ยเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณเกือบ100%เกือบ100%จากโชว์รูมครั้งแรกเนี่ยออกมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าสีดำเนี่ยมันเป็นสีที่พิเศษของเขาอยู่แล้ว แต่พอมาเคลือบแก้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ความเงาความเข้มของสีเดิมเนี่ยมันใสขึ้นมาแล้วสามารถเอามือไปลูบสัมผัสมีความรู้สึกว่ามันมีความหนาของพื้นผิว ความหนาของพื้นผิวโดยที่ว่ามันไม่ระคาย มันไม่ระคายมือเราเหมือนกับตอนที่ออกมาจากโชว์รูมครั้งแรกๆที่เราว่าสีมันใสแล้ว
อืม อืมค่ะ
อันนี้เกือบ ให้90%เลยก็ได้90%จากของเดิมนะฮะจากของเดิม
ขอบคุณมากค่ะพี่ไก่คะแล้วพี่ไก่รู้จักร้านนี้ได้ยังไงอะคะ
คือมีเพื่อนเขาแนะนำว่า ให้ไปเคลือบแก้วพี่ก็ถามมาเรื่อยๆว่าเคลือบแก้วที่ไหนดีจนมา
อืม
ถึงร้านนี้เพื่อนบอกว่ามันไกลหน่อยแต่คุณภาพแล้วก็ราคานี่มันไม่เปรียบเทียบกับคุณภาพที่ออกมาไม่ได้จากที่เห็นทั่วๆไป ที่นี่ ถึงจะราคาน้อยกว่าแต่คุณภาพ ดีกว่าด้วยซ้ำไม่ได้ชม
โหในใจนี้คิดว่าจะแพงกว่านะพี่
ใช่คิดว่าคุณภาพที่ออกไปครั้งแรกเนี่ยน่าจะแพงกว่าแต่พอไปดู รถของเพื่อนที่แนะนำมาแล้วเนี่ยคุณภาพเนี่ย มันแทบจะดีกว่าที่อื่น
<laughs> อืม
แต่ที่มานี่ที่ชอบใจคือคุณภาพแล้วก็ บุคลากรเอาใจใส่แม้กระทั่งเช็ดกันทุกมุมทุกอะไรเพราะพี่เป็นคน ที่ดูว่าทุกมุมทุกอะไรของพื้นผิวเนี่ยมันจะเข้าตาไหมมันจะมีรอยไหม พี่เป็นคนแบบนั้นแต่พอมาเห็นบุคลากรแล้วก็สถานที่แล้วเนี่ยถูกใจ
สบายใจได้เลย
สบายใจได้เลยคือสามารถทิ้งรถไว้ให้เขาดูแลได้เลยพี่จะไปห้างกินกาแฟตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาพี่ก็มาดูแล้วก็มาดูแล้วก็ไม่ผิดหวังอย่างที่คิดจริง
จริงๆแล้วพี่ไก่เป็นเจ้าของร้านนะคะที่ถ่ายกันอยู่ที่ถ่ายเจ้าของร้านนะคะ
ๆเอาเหรอเอาเหรอ
<laughs> ส่งเป็นเจ้าของร้านเลยอะขอบคุณมากค่ะแล้วหลังจากที่เคลือบแก้วไปแล้วค่ะต้องถามไปเจอเพื่อนแน่ๆเพื่อนคนอื่นๆไม่รวมคนที่แนะนำมาเนอะพี่ไก่เขาว่ายังไงกันบ้าง
เอาเหรอโอเค อ่าฮะอ่าฮะ เขาบอกว่าทำไมรถ ออกมาแล้วทำไมสีไม่เหมือน สั่งพิเศษหรือเปล่าบอกเปล่า บอกไม่ได้สั่งพิเศษเพียงแต่ว่าพี่ไปเจอร้านเพื่อนที่เขาแนะนำว่าร้านนี้ ควรจะไปทำแบบนี้ทำครั้งเดียวแล้วดูแลไป หลายปีคือเราไม่ต้องเปลืองแรงในการล้างในการดูแล แค่นั้นเอง
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ไก่มากนะคะอยากให้ฝากทิ้งท้ายสักนิดแล้วกันค่ะว่าสำหรับคนที่รักรถนะคะแล้วก็อยากดูแลรถให้ไม่มีริ้วรอยแบบพี่ไก่เนี่ยมีคำแนะนำอะไรดีๆในเรื่องของการดูแลบ้างคะ
ครับ รักรถ ขั้นแรกที่ว่า ต้องดูแลก่อนว่ารถเขาเราใช้งานเขาแบบไหนเรารักเขาเขาก็รักเราเราใส่ใจเขาเขาก็ดูแลเราเพราะฉะนั้นการดูแลรถเราต้องดูว่ารถเราสกปรกแบบไหนถ้าสกปรกมากการล้างควรจะใช้ร่างกายเราเนี่ยสัมผัสกับตัวเขาเอาใจให้เขาคือโดยที่ว่าอย่างที่พี่บอกตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยถ้ามันเป็นโคลนเป็นอะไรมาเราน่าจะเอามือเนี่ยเราลูบโคลนออกไปให้หมดก่อนก่อนที่จะลงแชมพูถ้าเราไปใช้ผ้าหรือฟองน้ำ มาถูโดยที่ว่าเราใช้แชมพูเลยนะ เศษฝุ่นเศษหินเศษอะไรเนี่ยมันก็จะมาทำลายสีของเรา ใช่ไหมฮะสีของเราเราลงทุนดูแลเขาขนาดนี้แล้ว เราก็ต้องใส่ใจเขา อยู่เรื่อยๆเขาก็จะ แสดงความสวยงามให้เราหลังจากที่เราดูแลเขาเหมือนกัน มันเป็นแบบนี้
อยู่กับเรานานๆสวยกับเรานานๆนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
วันนี้ขอบคุณพี่ไก่นะคะที่ให้เทคนิคแบบฉบับของพี่ไก่ตามประสบการณ์นะคะในเรื่องของการดูแลรถให้คนรักรถนะคะได้ฟังแล้วก็ถูกใจยังไงก็นำไปปรับใช้กันได้นะคะขอบคุณพี่ไก่มากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ อืม ได้ครับได้ โอเคโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ